แล้วก็ได้รับการชื่นชมอย่างดี จากทุกภาคส่วน ผู้ที่มีอาวุโส แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับเน้นนะครับ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ได้ขึ้นสู่ตำแหน่ง ที่ที่มีการโปรโมทเกิดขึ้น เพราะนั้นก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับกรมตำรวจยุคใหม่ตอนนี้ก็ท่านต่อศักดิ์เองก็ ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องความเป็นธรรมในเรื่องของการโยกย้าย เมื่อกี้ก็มีการชื่นชมแล้วก็พูดคุยกันอย่างดีครับก็เดี๋ยวก็จะจบแล้วผมมีภารกิจต้องต้องออกไปก่อนนะครับ ยังไม่รับรายงานครับอันนี้มาเมื่อไหร่ครับเนี่ยครับ ล่าสุดเมื่อไม่กี่ทีนี่ยังไม่รับเลยเพราะที่ห้องประชุมตลอดครับเดี๋ยวจะขึ้นรถเรือโทรสอบถามอีกห้าสิบสามคนเหรอครับ อีกห้าสิบสี่คนนะฮะ รวมเป็นห้าสิบสี่คนจากสิบเก้ากลายเป็นห้าสิบสี่คน ไม่ทราบจริงๆเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะสอบถามไปครับแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะโทรหาทูตอิสราเอลเองด้วย นะครับตามผลงานต่อด้วยนะครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ที่เราให้ความสำคัญอยู่ต่อเนื่อง ยืนยันว่าไม่ได้ไม่ได้ลดความสำคัญลงไปนะครับ ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
เอาลบ